ไทยนะคะ สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยปิดไปแล้วแต่ว่าตลาดยืนเปิดเอ่อยืนปิดสีเขียวอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะคะ
ครับผมก็วันนี้อย่างที่เรียนไปนะครับ เป็นวันเขาเรียกว่า Final Settlement นะครับของตัว เอส ห้าสิบ เอช หนึ่งหก นะครับ ก็เลยเรียกว่าน่าจะเป็น Window Dressing ง่ายๆอะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ตลาดน่าจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ ไม่น่าขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นดูแนวรับนะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ถ้าลงมาทดสอบแล้วไม่มีแรงซื้อกลับนะครับ หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงไป ผมคิดว่าความเสี่ยงอาจจะย่อลงไปที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สำหรับตัวของ Set Index ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ
ครับ
แล้วหุ้นที่แนะนำจากช่วงเช้าแล้วคะ
ไม่มาเลยนะครับ เพราะตลาดเล่นหุ้นใหญ่นะครับเนื่องจากเรียกว่าต้องดันดัชนีนะครับ
ค่ะ
ให้ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเรียกว่าอยู่ในแดนบวกเยอะๆนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ อย่างตัวของ อี เอ นะครับ ยังยืนเหนือ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ได้เนี่ย ก็ยังมองเรียกว่ามีโอกาสนะครับ ขยับขึ้นนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ดูแนวรับสำคัญนะครับ ที่ ยี่สิบสอง บาท ถ้ามีแรงขายเกิดขึ้นหลุด ยี่สิบสอง บาท จะเป็นสัญญาณขายสำหรับตัวของ อี เอ ครับผม
ค่ะ แล้วตอนเย็นแล้วคะ
สำหรับตอนเย็นนะครับตัวที่มีสัญญาณซื้อสวยๆเข้ามานะครับผมชอบตัวของ เค ที ซี ครับผม
เค ที ซี นะคะ บัตรกรุงไทยนะคะ
ใช่ครับ บัตรกรุงไทยใช่ครับราคาของเขานะครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะของการ
คุณนี่
ดีดกลับนะครับ เหนือจุดต่ำสุดเดิมที่ทำเอาไว้นะครับ แล้วก็ในแง่ของโครงสร้างใหญ่เนี่ย ผมคิดว่าตัวของ เค ที ซี ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ย มีลุ้นนะครับ ที่จะทดสอบแนวต้านที่บริเวณ เก้าสิบ ครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า คุณลองคุณใช้ปากพูดเสียงดังๆหน่อย พี่ฟังไม่ได้ยิน
ครับ มีลุ้นทดสอบแนวต้านที่ เก้าสิบ สำหรับตัวของ เค ที ซี ครับผม
ค่ะ
ครับ
รับตรงนี้นะ
สู้ได้ครับแถวนี้นะครับ แล้วก็จุด stop loss นะครับ ขอ สอง บาทนะครับ ก็คือ แปดสิบสี่ บาท ถ้าหลุดนะครับ จะเป็นจุดตัดขาดทุนครับผม
ค่ะ อ่ะ หมดหรือยังคะ
หมดแล้วครับ ช่วงนี้เซฟหน่อยนะครับ แล้วก็ยังดูเอ่อเรียกว่าตลาดเนี่ย ขึ้นต่อยังอยู่ในกรอบที่จำกัดนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องไล่ซื้อในโซนนี้นะครับ เน้นเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กที่เรียกว่ามีการดีดกลับนะครับ ในภาพระยะยาวน่าจะดีกว่าครับผม
โอเคค่ะ หมดแล้วเนาะ
ครับ
ส่วนซีรีส์ S เอ้ย ซีรีส์ M เปล่า
ซีรีส์ M ผมดู short ครับผม
เออเออค่ะค่ะ
ครับ open short นะครับ ที่บริเวณ เก้าร้อย นะครับ แล้วก็แนวรับในระยะสั้นดูที่ แดแปดหก ถึง แปดแปดแปด นะครับ ถ้าอ่อนตัวลงมาตรงนั้นจะเป็นจังหวะขายทำกำไรในฝั่ง short ครับผม
ทองละฮะ
ทะลุแปะทะลุ เก้าศูนย์หก stop loss ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ M นะครับ
เก้าศูนย์หก
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยวลืม
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ฮะ ส่วนทองละคะ
ตัวทองนะครับ ตัวทองเอ่อตัวของเอ่อ
ทองบาท
อีเอฟ เจ หนึ่งหก นะครับ ยังดู Open Short อยู่นะครับ ที่แนวต้านที่ สองหมื่นเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ โซนนี้เลยครับ ดัก Open Short ครับ
ค่ะ short หมดเลยนะ
ครับผม
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะเป็นข้อมูลของคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลนะคะสำหรับเรื่องราวของการลงทุน